Good morning วันเสาร์นะครับผม วันนี้นะครับเราเริ่มต้นเมนูด้วยแกงจืดนะครับ แกงจืดนะครับกับข้าวนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่กี่กรัมนะครับผม แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ตื่นมากินข้าวก็ 11 โมงครึ่งแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกของวันนะครับผม วันนี้วันหยุดก็ไม่รู้ว่าจะกินเยอะหรือกินน้อยนะครับผม ส่วนมากวันหยุดจะกินน้อยเนาะ อัปเดตน้ำหนักช่วงนี้ของเรานะครับ ก็คือไม่ขยับไปไหนเลยทุกคน ก็คือตอนแรก 72 ใช่ไหม มันมี 72 แล้วก็มาแบบ 71 กว่าเลยนะครับ กินเยอะมากนะครับ แต่ว่าพุงป่องนะครับทุกคน เรื่องของพุงป่องนะครับ คนเพิ่มน้ำหนักเนี่ยจะต้องยอมรับเลยนะครับว่าพุงป่องนะครับ เดี๋ยวอาร์ตเชื่อว่าอาร์ตเอาออกได้นะครับ เดี๋ยวอาร์ตขอเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวอาร์ตจะลดน้ำหนักมารีดน้ำหนักลงนะครับ
โอ้ย ข้าวมื้อที่ 3 ของเรานะครับ กลับมาแล้วนะครับ กินข้าวแค่นี้เองนะครับผม
สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับ ก็มาดึกแล้วนะครับ 4 ทุ่มแล้วนะครับผม เพิ่งจะกินข้าวนะครับ ก็กินมื้อแรกไปตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็ตอนมาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็กินแกงจืดไปอีกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ กับข้าวจานหนึ่งนะครับผม แล้วก็มากินไอ้ไข่ทอดวันนี้นะครับ แล้วก็มื้อกลางวันก็กินกล้วยไปสองลูก กินเป๊ปซี่หนึ่งขวด แล้วก็กินวุ้นนะครับ อีกหนึ่งถุงนะครับ วันนี้คือกินน้อยมาก แล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากครับ วันนี้เราไปถ่ายรูป แล้วก็เราไปสวนนะครับ แต่ว่าฝนตกหนักมากนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ